ก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้อยู่กับช็อกโกแลตอีกแล้ว ผมมา อาจจะได้ยินเสียง อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะท่านผู้ชม รถมันเยอะ ผมมาอัดเกมมดอีกแล้ว วันนี้ผมมีแผน จะต้องสร้างเออ พวกมดทหารออกมา เยอะๆ หลังจากนั้นผมก็จะไปบุกฆ่ามดแดง <laughs> นี่แหละคือแผนของผมท่านผู้ชม <coughs> ต่อไปดูทหารเราก่อนดูไหม ฮะทหารเรา ปักไว้ ประมาณสิบแปดตัว ยังไม่ใครเก็บแมงมุมมาเลยเหรอ ตืดตืด อืม เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ผมมีมดทหารเยอะๆแล้วนะท่านผู้ชมในยี่สิบห้าเฮที จัดหลังจัดการมัน โอเค โอเค extract โอเค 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 อะไรนะ You can get baby ชิปปีมูยันอยู่ เพื่อที่จะไป battle นั่นเหรอ โอเคสู้กับผู้เล่นคนอื่น ที่ไม่ใช่เรา ดีมาก อยากต้องตอนนี้ร่างกายต้องการปะทะอย่างแรง <laughs> เออ เออ ต่อไปความมา โอเค อืม จึ๊บกด confirm ไป อือหือตืดตืด ตืดตืดตืด By the way, by the way, by the way, oh, by the way, yeah. โอ้โหเหลือสิบสี่อัน เห็ดเหลือสิบสี่อัน โอ้ my god สิบสามอันแล้ว โอเคได้เลย แต่ก่อนอื่นต้องจัดการมดทหารก่อน ไม่ใช่มดทหารสิ จัดการพวกมดแดง ฮะ ชุบ เรียกรวมพล มดทั้งหลาย มดประชาชี ชาวไทย เฮ้ย มดทหารกู เดี๋ยวทำไมมดทหารน้อยจัง มันน่าจะเยอะกว่านี้นี่ ใครปักธง มันนี่เลย มาให้หมด เอา ทำไมไม่มานะ มาได้ มาได้สิบตัวเหรอ เออเออโอเคโอเค มา สิบตัวก็ได้ น่าจะมีเลื่อนไปให้เลยนะ โอ้ห้าสิบเห็ด อย่างดี ไปไปไป บุกไปในรังไม่เราต้องจัดการตอนแรกๆของมันก่อนโอ้ by the way เฮ้ย by the way เฮ้ยไม่เฮ้ยอย่าสู้กับมันอย่าสู้กับมัน มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว จัดการมดแดงให้หมดเลย อ้าเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตาย no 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 จัดการพวกมดแดง จัดการ no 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 เราจะไม่สู้กับพวกแมลงนั้น จัดการให้หมด อย่าให้ไม่ มันจะกัดตู้ โอ้ย อ้าว my god คิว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 อย่าให้มันกัดฉันจัดการพวกมัน จัดการให้หมดเลย มดทหารเหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย หืมอย่างน้อย โอ้ลดลงอย่างเยอะกลับก่อนกลับก่อน จัดไปได้เยอะอยู่ กลับก่อนกลับก่อนกดแยกแยกแยก ได้ควิ ออกมาหมด กดเรียกลงพรมเก้าตัว เก้าตัวก็ได้ เอามาไปเลย มาแล้ว ไม่กลัวหรอก ไม่พูดดิ เนี่ย จัดการพวกมดแดงให้หมดซะ ไม่อย่าอย่ามันกัดฉัน เข้าไปในรังมดแดงไม่ช่วยด้วย Help me เข้ามาเข้ามาในรัง อ่ะ Help me อย่า Help me อ่ะ คิวคิวคิว คิวอาร์คิวอาร์ออกมาก่อน ออกมาก่อนไม่ กดแยก อ้าหมดทหารหมดตูดแล้ว แล้วมันเก็บเห็ดมาเยอะๆยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องจัดการพวกมันให้ได้ มา มาให้หมดเลย ต้องไปจัดการมดแดงให้ได้วันนี้ ไงวันนี้ฉันก็ต้องจัดการมดแดงให้ได้ Jesus no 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 ออกมา โมมดทหารหายไปตัวหนึ่งเลย อ่ะ help me จัดการพวกมัน ใช่อย่างนั้นแหละลงเข้ารังเลยเข้ารังตามมาตามมาจัดการพวกมันจัดการอย่าให้มันมากัดฉันได้ กัดฉันเดี๋ยวฉันหักค่าเดือนอ๋อหักค่าเงินอ๋อหักเงินเดือน หักค่า ฮะ กัดมันกัดมัน โอ้มดทหารเฝ้านางพญาเต็มเลย ทำไมเราไม่มีบ้านเนี่ย อ่ะช่วยด้วยฉันโดนกัด ไอ้พวกมดทหารโง่ เกิดใหม่เลย โอ้เสียไปหนึ่งเห็ด เฮ้ย ไอ้พวกมดบ้าเอ้ย อยู่ไหนเนี่ย นี่เลยเอาไปใหม่สี่ตัว ฮะ ตอนนี้ฉันมีมดเยอะกว่านายแล้วไอ้มดแดง ได้เวลเกือบจะได้เวลา จะได้เวลา ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เสียแล้ว ให้ไปถึงตั๊กแตนได้จะโดนฆ่าเสียลูกสมุน ใช่ไหมเข้าลังเอ้ยอย่าอย่าอย่าให้มันกัดฉันอย่าให้มันกัดฉัน ให้มันกัดฉัน ฆ่าพวกมดข้างนอกก่อน ต้องใช้วิธีการลุมถ้าไม่ลุมจัดการบ่ได้ มดแดงมัน อย่าเข้าลัง เข้าตามมา เฮ้ยจัดการมดให้หมดจัดการมดให้หมด จัดการ กัดหืมอย่างนั้นแหละ นี่เข้าไปเลย เดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนสิ เย่อย่างนั้นแหละอย่ากัดอย่าให้มันกัดฉัน เอ้ยไอ้พวกมดบ้า จะทำให้ฉันตายอีกแล้ว อะไรกันนี่ กลับไปอีกแล้ว เฮ้ย อะไรกัน มดยังเหลือเท่าเดิม มาให้หมดมามามา ได้อย่าออกมา เดี๋ยวเข้าไปหาตั๊กแตนมันโหดมาก จัดการมดทหารเฝ้ารังซะมันเหลือหกตัวแล้ว แต่มันก็ฆ่าฉันรัวๆเลย เข้ารังมา ตามมา ฆ่าเอ่อไอ้มดพวกนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมดทหารแค่ตัวเดียวเองจัดการ ฆ่านางพญามันแอทแทก โอ้ พ่อจ๋า
ที่พอคุณเดินเข้าไปใน
One.
เย้ เย้ท่านผู้ชมในส่วนผมก็ฆ่ามดได้แล้ว ฮ่า อีกสิบเอ็ดชั่วโมงเกิดใหม่นะเพื่อน ไปกลับรังกลับรัง by the way ต้องเรียกพวกนายกลับมาทางนี้เดี๋ยวเจอตั๊กแตนค่ะ โอเค แต่แรกกดกลับรังเองเลย รับ quest ก่อนมี quest เขียวด้วย โอ้ได้มาห้าสิบ quest มีอะไรแล้ว quest เขียวคืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน ลองหาดู เออมีไหม รู้สึกจะไม่มีนะ หมดแล้วหมดแล้ว ลงมาลงมา quest เขียวคืออะไรอ่ะ What ไม่ใช่มันเถอะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว คลิปนี้มาจัดการมดแดงเฉยๆไม่มีอะไรมาก หวังว่าจะเข้าใจกันนะท่านผู้ชม ไปแล้วบ๊ายบาย อัปเกรดนี่ก่อน เย่